สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยมีเรื่องจะมาแบบแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเลือกหา Flash drive คือพลอยเนี่ยมีความต้องการที่จะเอาไฟล์วิดีโอออกมาจาก iPad Pro เพื่อไปใส่ในคอมนะคะ ด้วยความที่โง่ไอทีก็เลยไปปรึกษาน้องชาย น้องชายก็แนะนำมาว่าให้ไปซื้อแฟลชไดร์ฟแบบนี้ พลอยก็เลยไปหาซื้อนะคะ แล้วดันเจอแบบนี้ ก็เลยซื้อมา เพราะว่าเห็นว่าราคามัน 450 กว่าบาท หน้าตามันก็ดีด้วย มันดูหรูหรานะคะ มันจะมี 2 หัวนะคะอันนึงเป็น Type C ต่อกับ iPad Pro ได้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น USB คือใช้งานได้ไม่มีปัญหานะ ไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันอะไร สามารถ Copy ไฟล์เข้ามาอยู่ในนี้ได้อย่างเร็วนะคะ แถมมันยังมีเสียงที่แบบ แปลกแต่ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ก็คือ วัสดุทำจากโลหะล้วน ซึ่งฉันนั้นไม่มีความรู้ คนอื่นอาจจะมีความรู้อยู่แล้วนะ แต่พลอยอะไม่มีพลอยก็เลยจะบอกคนที่แบบไม่รู้เหมือนกัน ร้อนจนแบบตอนที่จับครั้งแรกรู้สึกตกใจมากเลยอะว่าแบบเฮ้ยมันจะระเบิดปะวะมันร้อนจนแบบรู้สึกเหมือนนิ้วกำลังจะพองอะที่จับลงไปอะค่ะ ที่จับตรงเนี้ยมันสั้นด้วย คือมันก็เป็นดีไซน์มาให้แบบเล็กกระทัดรัดแหละนะ ดังนั้นเวลาที่เราเสียบเข้าไปแล้ว แล้วเราจะดึงออกอะเราอะต้องจับตรงเนี้ยทั้งหมดเหมือนทั้งแถบอย่างนี้เลยอะค่ะ เพื่อดึงออกมา แล้วมันดันร้อนมากๆอะ ร้อนจนอยากจะไปทำอะไรมาหุ้มมันเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อครั้งต่อไป ก็จะเป็นประสบการณ์ไว้ว่าจะไม่ซื้อแบบโลหะล้วนอีกแล้ว จับไปนิ้วแทบสุกอะค่ะ